สวัสดีค่ะ ครูหนูนะคะ วันนี้นะคะครูหนูมาอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ มาอยู่ร้านนี้เลยนี่นะคะ วันนี้มาให้ในเรื่องของความรู้แล้วก็มาบริการลูกค้านะคะ ที่จังหวัดตราดนะคะ มาดูกันนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะ นี่นะคะ ร้านเกตบิวตี้นะคะ อาจารย์เกตของเรานะคะ ท่านอยู่ตรงข้ามศาลเจ้าแม่กวนอิมจังหวัดตราดนะคะ มาดูกันนะคะว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้มาได้ประมาณสองวันแล้วค่ะ วันนี้วันที่สามนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับเมื่อวานนี้ลูกค้าแน่นเอียดเต็มทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้านสวยมากค่ะ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะ นี่อาจารย์จุ๋มของเรานะคะ อาจารย์จุ๋มมือทองนะคะ ท่านกำลังให้บริการลูกค้าอยู่นะคะ นี่นะคะ เข้ามาก็จะเจอนี่นะคะ องค์แม่รัศมีนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศนะคะ ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จุ๋ม
ดูแลลูกค้านะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเชลฟ์ของเรานะคะ จัดได้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นอภินันทนาการนะคะ จากพี่เจี๊ยบนะคะ น่ารักมากๆ ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
วันนี้นะคะ คุณหนูได้มาที่จังหวัดตราดนะคะนี่กำลังดูแลลูกค้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ลูกค้า ใหม่นะคะ
ไหนคะ
Ooh, yeah.
เนี่ย
And there's one thing that I need from
หน้าใสมาก
รอบที่สองนะคะ
you. Can you come through?
เห็นไหมคะ
I might lose my mind,
ที่บ้านไม่มีที่นอน
waking when the sun's down, riding all these highs,
นอนที่นี่ นะคะ น่าสงสารมาก
waiting for the calm down.
นอนปุ๊บหลับ ปั๊บทันทีค่ะ
But these fears with me, I'm doing decently,
ลูกค้าคนนี้ วี ไอ พี สุด
just glad that I can breathe.
น่ารักที่สุด
ๆโอเค
Yeah.
เลย
น่ารักนะคะ
I'm trying to realize it's
อันนี้ก็เป็นมาร์กอกนะคะ
อันนี้ลูกค้าท่าน
alright to not be fine
จองแบบเงินวาง
on your own.
วางเงินเนี่ย
<laughs>
วางเงินจองไว้เลยนะคะ
กลัวกลัวจะไม่ได้ทำค่ะ
All this coffee.
เดี๋ยวจะจองเดือนหน้าไป
นะ
เลยนะคะ
These last few weeks have been
อืมมัดตัวไว้เลยนะคะ
น่ารักมากๆนะคะลูกค้าขอบคุณนะ
I'm lost in my imagination.
คะ ขอบคุณอาจารย์หนูมากๆค่ะ ที่
And there's one thing that I need from you.
ได้มาดูแล อ่า คนผู้มีบารมีจังหวัดตราดนะคะ
Can you come through?
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ อันนั้นก็เจ้าของร้านค่ะกำลังดูแลลูกค้า วี ไอ พี อยู่เหมือนกันนะคะ
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you.
อ่า อ่าเดี๋ยวจะพาไป ดูลูกค้าวี
Can you come
ไอ พี นะคะ
Ain't got much to do. Too old for my hometown.
โอ้
Went to bed at noon.
อะไรจะขนาดนั้นคะ
Couldn't put my phone down.
เป็นยังไงบ้างคะ
Scrolling patiently.
อ่าอ่า
It's all the same to me.
คุณคุณ เกดอะดูแลลูกค้าคนนี้เป็นยังไงบ้างคะหน้าผิวหน้าดี
Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize
ขนาดไหนคะเป็นลูกค้าวี ไอ พี หรือว่ายังไงคะ
it's alright to not be fine
เป็นนางแบบใช่ไหม คะวันนี้คุณตาลนะคะ
on your own.
น่ารักมากๆแล้วซื้อขนมมาฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee.
ขอบคุณนางแบบนะคะวันนี้นะคะ
These last few weeks have been exhausting.
ขอบคุณขอบคุณ สถานที่แห่งนี้นะคะก็
I'm lost in
วันนี้เป็นวันที่
my imagination.
ที่สามเพราะว่า เราจะทำงานวัน
And there's one thing that I need from you.
นี้เป็นวันปิดจ็อบที่มาอ่า
Can you come
มาลงพื้นที่นะคะนี่นะคะร้านคุณเกตนะคะก็มีองค์พระแม่ลักษมีนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ
Ooh, yeah. And there's one thing that I need from you.
สวยงามมากๆเล ยแต่ละมุมนะคะ
Can you come
อันนี้ก็จะปิดจ็อบดูเวลาได้เลยค่ะตอนนี้เกือบสามทุ่มแล้วค่ะนะคะนี่มีศาลจูเอียะสวยงามมากค่ะ
Yeah. And there's one thing that I need from you.
สาธุสาธุนะ คะ
Can you come through?
โอ้โห ลงไฮด้าหน้าใส
ไฮด้าแล้วก็เดอะเฟรม
อันนี้เนี่ย อันนี้รู้ไหมคะไฮด้าตัวนี้ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็หน้าไม่แห้งกร้านนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะอันนี้ก็คือวัยรุ่นอีกคนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ไฮด้าเนี่ยจะเป็นน้ำแร่นะคะ
แล้วก็ เดอะเฟรมค่ะ
ค่ะเดอะเฟมค่ะอันนี้นะคะโอ้โหอัดไปด้วยแบบครีมบำรุงนะคะนี่นะคะนี่ค่ะการดูแลลูกค้าของคุณหนูแบบ วี ไอ พี ค่ะ